ก็คือเขามีการแข่งขันนกบินอิสระ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทูลงแข่งด้วยทุกคนทูเอาอั่งเปามาลงแข่งตื่นเต้นแอบตื่นเต้นนิดนึงว่า มันจะบินได้ไหมมันจะมาหาเราไหมแล้วจะแข่งได้ไหมทูกลัวว่ามันจะบินแล้วบินไปเลย
1 2 3
เปามาแล้วเปามาแล้วเปามาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะทูค่ะมาพบกับช่อง Double Two ตอนนี้ทูอยู่ที่เทียนทะเลนะทุกคน คือวันนี้ทูมางานนกบินอิสระเทียนทะเล 32 ทุกคนก็คือเขามีการแข่งขันนกบินอิสระ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทูลงแข่งด้วยทุกคนทูเอาอั่งเปามาลงแข่ง คือแบบว่าตื่นเต้นแอบตื่นเต้นนิดนึงว่า มันจะบินได้ไหมมันจะมาหาเราไหมแล้วจะแข่งได้ไหมทูกลัวว่ามันจะบินแล้วบินไปเลย ไม่รู้จะชนะหรือเปล่ายังไงมาเป็นกำลังใจให้ทูด้วยนะไปเราเข้าไปภายในงานกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเข้าไปในงานเนี่ยเรามาดูถ้วยรางวัลปลอบใจตัวเองก่อนว่าจะได้หรือเปล่า เรามาดูความสวยงามของถ้วยรางวัลรางวัลเนี่ยเขามีหลายหลายรุ่นมากเลย ทุกคนก็จะมีตั้งแต่รุ่นนกจิ๋วนกจิ๋วก็จะเป็นพวกนก forpus lovebird อะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะมาเป็นรุ่นนกเล็ก นกเล็กก็จะเป็นพวกแบบว่า เนี่ยฮันมาคอ ใช่ ซันคอนัว แล้วก็อะไรนะ cockatiel อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมาอีกอันหนึงก็คือจะเป็นไซส์กลางไซส์กลางก็จะเป็นพวก eclectus grey African grey อะไรอย่างนี้ นกใหญ่ก็จะเป็นพวก blue gold scarlet green wing อะไรพวกนี้นะนี่ถ้วยรางวัลนกใหญ่ และอันนี้ถ้วยสุดท้ายเนี่ยที่ทุกเห็นเนี่ยมีด้วยนะทุกคน อันนี้เราน่าจะได้นะ ก็คือจะเป็นนกบินนาน <laughs> บินนานคือบินไม่ลงเลยทุกคนบินอยู่บนท้องฟ้าไม่ลงเลยถ้วยรางวัลอันนี้อั่งเปาน่าจะได้ ตอนนี้ทูเอาเด็กๆไว้ข้างในแล้วเดี๋ยวทูพาไปดูเด็ก ๆ ดีกว่าว่าพร้อมไหมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสนามแข่งด้วยไป และนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันนะก็คืออั่งเปา เดี๋ยวทูพามาดูว่าเขาแข่งขันกันยังไง ตรงนี้คือจุด ที่เอานกเข้าไปอยู่ในตู้
โอ้โหบอสกินวิงครับมาแล้วฮะหลังจากที่
แล้วก็มีจับเวลานะทุกคน แล้วก็เขาจะ นับถอยหลังปุ๊บปล่อยปั๊บ
เด็กๆที่ร้านแต่งหน้าให้นะฮะเป็นเวลา 2 ชั่วโมงสระผมอีก
ไปถึงตรงนู้น นู่น
3 ชั่วโมง
ก็คือนกใครที่ไปถึงตรงจุดนั้นก่อนก็คนนั้นชนะเร็วสุดนะ
โอ้ยมาตบมือให้คนมาช้าหน่อยเร็ว
คนนั้นก็ชนะนะทุกคน
โอ้โหมาจากสุพรรณบุรีเลยนะครับมาจากสุพรรณบุรีเลยนะครับผม
ซึ่งนกตัวไหนที่ทำเวลาเร็วที่สุดนะ 4 ตัวเขาก็จะเอาเข้ารอบชิงชนะเลิศ
นะก็เพิ่งไปงานเข้ามานะฮะเป็นงานที่สนุกสนานมากเจ้าภาพเมา นะครับถ้าพร้อมฟังเสียงสัญญาณ
แต่รอบนี้เป็นการแข่งขันนกใหญ่นะคะทุกคนดู
ครับ ถ้าพร้อมฟังเสียงสัญญาณ1 2 3กล่องเปิดครับ
เปิดแล้
ออกไปมาแล้วโอ้โห้
วไปแล วแล้วก็ไปเลย
โอ้ เอาแปะเลยครับโอ้โหเลยไปนิดเดียว
โอ้โหเลยไปนิดเดียวโอ้โหเลยไปนิดเดียว
ครับ
แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือบูโกชนะทุกคนก็คือต้องให้นกเนี่ยลงเจ้าของเท่านั้นนะถ้านกตัวไหนไม่ลงเจ้าของก็คือแพ้นะคะ
เดี๋ยวรอนกลงก่อนนะครับเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งใส่ รอก่อน
คู่ที่สองจะเป็นนกใหญ่เหมือนกันนะทุกคน โอ้ยดูท่าทางบูโกอยากออกว่า
พร้อมนะครับขาต้องอยู่ในวงนะ
พร้อมแล้วนะคะ
ถ้าพร้อมฟังเสียงสัญญาณ1 2 3เปิดกล่องครับ
ไป
โอ้โหฟ้า โอ้โหไล่เนี่ยโอ้โห
อ๋อต้องไปกดตรงนู้นด้วยกดปุ่มด้วย รอบต่อไปก็คือจะเป็นนกไซส์กลางก็คือจะเป็น
โกโก้กับสโนเดี๋ยวรอนกลงแป๊บนึงครับ
African Grey กับ chestnut นะทุกคนนี่
ยังบินอยู่ครับ ถ้าพร้อมฟังเสียงสัญญาณ1
ลงแล้วนะ มา
2 3เปิดกล่องครับ สโนกับโอ้โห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 สโนกับโกโก้
เร็วทั้งคู่เลยนะพี่แม่นะ
เร็วทั้งคู่ครับเร็วทั้งคู่
อันนี้นกไซส์เล็กแล้วนะทุกคนถึงรอบอั่งเปาแล้วนะ
รบกวนทุกท่านนะฮะรักษาความสะอาดนะฮะลงในถังขยะตามจุดต่างๆนะฮะ
แข่งกับฮันมาคอเหมือนกัน
กดปุ่มกดปุ่ม
รบกวนทิ้งในถังขยะในถุงขยะนะครับผม
นกขนาดเล็กมีอีกไหมครับมีอีกไหม
มาแล้ว
ใครจะแข่งมาเลยนะฮะ
ใช่ด้านหน้ามาเลยนะครับ
โอ้ยตื่นเต้น
ระวังหัวลูกขา
ฮะ อย่าลืมหันไปกดนะ จะกดทันไหม
เตรียมตัวให้ดีถ้าพร้อมแล้ว
เป้า อั่งเปา
ถ้าพร้อมนะครับฟังเสียงสัญญาณ
เป้า
1 2 3 กล่องครับ
เป้ามาแล้วเป้าเป้ามาแล้วเป้ามาแล้วเป้ามาแล้ว
กล่อง
เป้ามาแล้วเป้าเป้ามาแล้วเป้ามาแล้วเป้ามาแล้วทูเอาอั่งเปามาลงแข่ง
เดี๋ยว ภาพนี้มันเป็นภาพที่น่าประทับใจ
โอครับ
เปามาเปามา
แสดงถึงความรักที่มีต่อแม่
เร็ว
เช็คให้หน่อยครับ
โอ้
โอ้
ย
โห
อดเลยแพ้เลย อันนี้จะเป็นรอบนกจิ๋วก็คือ
ที่ได้รางวัลที่หนึ่งไปตอนนั้น
ครับ
ฟอร์พัดกับหงหยกนะทุกคนดูดิ
อันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ครั้งแรกเลย
น่ารักอ่ะ
พร้อมนะครับอันนี้รอบชิงแล้วนะพี่ถ้าพร้อมฟังเสียงสัญญาณ1 2 3เปิดกล่องครับ
ไปเลยลูกไปเลย
มาแล้วกังฟู
เฮ้ยของจริง เฮ้ยของจริง
ผมบอกแล้ว
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
หงหยกของจริง
ผมบอกแล้วว่าตัวนี้มันไวมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้จัดงานงานนี้ก็คือพี่โอนะคะที่มาชวนทัวร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ก็คือทูอยากสอบถามนิดนึงว่างานนี้คือจัดกี่ครั้งแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
โอ้ครั้งแรกเลย
ใช่ ใช่ครั้งแรกเลยเพราะจริงๆอ่ะในใจอ่ะอยากจะจัดทุกปีทุกปีแล้ววันนี้ก็เลยได้
บอกเลยว่างานนี้พี่ปอม
โอกาสเลยได้จัด
อ๋อ
เพราะมันติดโควิด เวลาติดโควิด่นานก็เลยบอกเอ้ยเพื่อนอาจจะ
ใช
อยากเจอกันอะไรกันเงี้ยก็เลยเฮ้ย ปรึกษากับแอดมินว่าเราจะจัดดีไหมเพราะมันเพิ่งหมดโควิดก็พาเพื่อนมา
แล้วแบบว่าเหมือนรวมตัวกันคนที่รักนกบินอิสระด้วยใช่ไหมพี่โอ
เชิญชวน ใช่ครับ
ซึ่งทูบอกเลยว่าอบอุ่นและสนุกมาก
อ๋อขอบคุณมากครับ
คือทูแอบเกรงๆตอนแรกของพี่โอว่าเอ๊ะจะบินได้ไหมอั่งเปาจะไหวไหมอะไรอย่างนี้
<laughs> เก่งเก่งเก่ง
พี่โอก็บอกว่ามาขำๆเนาะมาสนุกด้วยกันอะไรอย่างนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ใช่ มาสนุกด้วยกัน มิตรภาพมิตรภาพได้มิตรภาพ
แล้วทูอยากให้บอกอีกทีนึงค่ะว่าปกติกลุ่มบินนี่คือบินที่ไหนวันไหนบ้างเวลาไหนบ้าง
อ๋อกลุ่มเทียนทะเล32ฮะบินทุกวันเสาร์อาทิตย์
ตรงแถวไหนคะใกล้ๆแถว
ใกล้เขาเรียก พันท้าย
อันท้าย
พันท้ายนรสิงห์นะฮะเข้ามาได้เลย
ค่ะบินกี่โมงคะ
ก็บินประมาณ16 นาฬิกาถึงมืด
โอ้4 โมงเนาะถึงแบบฟ้าเริ่มมืดก็เก็บนกกันแล้วโอเคได้ค่ะยังไงทูขอขอบคุณมากเลยค่ะพี่โอสำหรับการมาแข่งขันครั้งนี้
อืม 4 โมง ใช่ครับ จ้าจ้าใช่ ได้ได้ก็
สนุกมากสนุกมากชอบมาก
ได้ พี่ฝากกลุ่มเทียนทะเล32ด้วยนะฮะ
ได้ค่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะเพราะว่าเดี๋ยวทูทิ้งเพจไว้นี่ตรงนี้
ไม่เป็นไรยังไงเราก็กลับคำเดียวกันพี่
นะติดต่อเข้าไปพี่โอ
หลัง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 
ติดต่อได้ที่นี่ก็ได้ค่ะนี่ เป็นเพจนะสามารถทักเข้าไปได้เลยมีแอดมินตอบเนาะ
ครับผมมีแอดมินตอบให้ฮะ
ใครอยากมาเป็นอิสระก็เชิญชวนมาได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคทุกคนวันนี้เราก็กลับบ้านพร้อมกับความพ่ายแพ้ เศร้า เดี๋ยวยังไงต้องกลับบ้านไปฝึกซ้อมใหม่ไม่ให้ลงคนอื่นให้ลงแต่มีคนเดียวทุกคนไม่งั้นนะ แพ้อย่างนี้เลย แต่ไม่เป็น
เสียชื่อ Double Two ไหมนี่
ใช่เสียชื่อหมดเลยอะ
อั่งเปารักษาหน้าแม่นิดนึง
ไม่ได้เลย
<laughs>
โอเคจ้ะ
จ้ะ งั้นไปซ้อมใหม่
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ทูขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ทูด้วยนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สนุกสนุกสนุกชอบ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 
Wow.